สวัสดีครับพบกันในรายการชมรมโหราศาสตร์เอกอุนะ เทพนิมิตพยากรณ์นะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ นะแชร์แล้ว ชื่อเล่น นะ และก็คำถาม แชร์แล้ว โบอีกนานไหมพ่อของลูกถึงจะกลับมา หรือไม่กลับผมดูแค่3วันนี้ว่าจะมาหรือไม่มายังไม่มา3วันนี้จบ นะ ถ้าอยากรู้จัดๆไปดูด้านหลังครับ นะดูกับผมเพียง999ราคาถูกๆดีๆ นะ ดูมาเป็น20ปีแล้วไม่ค่อยอยากจะคิดอะไรมาก นะมาครับ นะติดต่อสอบถามกันได้ครับเพียงคนละหนึ่ง คำถามเท่านั้นสำหรับรายการในรอบนี้ ถ้าอยากรู้จะจัดมาดูด้านหลังครับเสียค่าครูครับนะดูกับผมเข้ามาได้ครับ นะพลังจิตชั้นสูง ตรวจองค์ตรวจเทพ นะเข้ามากันได้ นะเพียงคนละหนึ่งคำถามครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะเข้ามากันเซ่นะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ นะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถาม ถามเข้ามาได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ บอกให้กดแชร์ออกไป ฟังมั่งแส ส่วนใหญ่จะถามอย่างเดียวเอาแชร์แล้วออมสินคนที่คุยอยู่เขาหายไป2วันเขาจะ ทักมาไหมนานไหมนะใจจะขาดแล้ว <laughs> อ่ะ ไม่รู้ตอนนี้ไปทำอะไรอยู่ที่ไหนนะแต่ไพ่มันบอกว่า เดี๋ยวเขาติดต่อมาเองอะนะเขาเห็นคุณเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นคลัง นะจอยความรัก คือคุณไม่บอกผมสถานะมีผัวมีลูก แต่งงานแล้วไม่แต่งคุยกันอยู่ไปไปมามาคุณไม่พูดอะไรเลยอ่ะ ผมบอกความรักอย่างเดียวความรักปัจจุบันแค่นั้นอ่ะไม่มีอะไรเลย นะอยู่ในสถานะไหนยังไม่รู้เลย นะ ให้ผมมานั่งเดาสถานะ ฟ้าไม่มีผู้แชร์ผ่านครับ นะไม่มีผู้แชร์ขอแล้วครับนะไม่อ่านนะครับนะผิดกติกาตั้งแต่แรกแล้ว นะมารยาทของเราเห็นนะ ขี้เกียจพูดมากนะครับนะ อยู่ดูตามเวลาก็ตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบแค่นั้นง่ายดี ผมดูมานานแล้วชิน นะ ไหนดูซิ ฟ้า อะไรพญาอะไร พญานาคองค์สีเขียว ควรบูชาดีไหม เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวมาดูหลังไมค์กับผมดีกว่าไพ่พลังจิตนะไพ่ออกดีแค่นั้นนะจบ นะ จอยความรักครอบครัว มีครอบครัวแล้ว ไพ่บอกดีนะมีเมตตามหานิยม นะ มา กดแชร์ออกไปนะ ผมเนี่ย บอกอย่างหนึ่งอยากตอบก็ตอบไม่ตอบก็คือไม่ตอบง่ายดีอันนี้พูดจริงๆไม่พูดเล่นนะ ดูมานานแล้วอ่ะมันรำคาญอ่ะบางทีอ่ะ ของมันง่าย นะ บอกให้กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ เอาแล้ว กดแชร์ออกไป นะ อยากบูชาก็บูชาอยากดูพลังจิตก็มาดูด้านหลัง ง่ายนิดเดียว นะกดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ แชร์แล้วด่าหลังจากที่เราพูดอะไรไปไม่รู้ตัว ชายคนจีนเขารู้สึกยังไงเกี่ยวกับเราตอนนี้ เดี๋ยวดูให้แล้วกันเขารู้สึกยังไงกับเรานะไพ่บอกเขาไปนั่งคิดก่อน ขอไปนั่งคิดก่อนนะไพ่มีอย่างเงี้ย นะ ยังมึนงงกับเรื่องราวอยู่ นะ มาครับกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ เข้ามากันได้ แต่เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะกดแชร์ออกไปเซ่ คนละ 9,999 แชร์ เดี๋ยวผมจะออกแล้วเนอะ
น่าจะเคยใช้กันอยู่แล้วยิ่งในช่วงเนี้ย
นะ
เวลาที่เขาหมดหรือจะเปลี่ยนแปลงอะไรเอาซอสเพิ่มอะไรหรืออะไรเขาจะต้องโทรมาถามเราทุกระยะระยะระยะแต่เขา รวบรัดด้วยกันว่าอ๋อแต่ผมมาถือวิสาสะสั่งใส่หมูหมักให้พี่ไปแล้วมันก็หมู
นะกดแชร์ออกไป
สติเขาไปรอบแรกว่าน้องควรจะถามพี่ก่อนว่าพี่อ่ะจะเอาเป็นลูกชิ้นล้วนไหมเพราะเราสั่งหมูตุ๋นลูกชิ้นแล้วก็อาจจะเอาเป็นลูกชิ้นล้วนเพราะ
แชร์แล้วด่า
โอเคน้องสรุปแล้วน้องสั่งเขาไปแล้วใช่ไหมเปลี่ยนไม่ทันแล้วใช่ไหมถ้าไม่ทันเนี่ยพี่รับก็ได้แต่พี่ขอแบบบอกนิดนึงว่าวันหลังเราควรจะถามลูกค้าก่อน
เงียบไปเลย แล้วก็ไม่มีใครถามแปลกมาก
อีกเรื่องหนึ่งเราก็ถาม
ดูพอคำว่าสดยังอยู่ก็ไม่ถามนะแต่พอออกจากรายการเนี่ยคนขยันถามกันจังเลย
อย่างเงี้ย ทุกอย่างไหม
แชร์แล้วแปม
ครบนะหรืออะไรนะ
โสดต้องมีใจคิดถึง
คือเราต้องการเรียนรู้
คุณต้องมีใจคิดถึงเราบ้างไหม
โอเค
ให้บอกมีใจ
ได้ครบใช่ไหม
นะเมตตามหานิยม
มีแล้วเนี่ยอย่างอื่นมันได้ครบ
นะเข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น ก็บอกไปแล้วว่ามีใจเธอจะถามซ้ำทำไมหลายๆทีฮะ
โอเคเอารับ
บอกให้กดแชร์ออกไป 9,999 แชร์ ก็ไม่ค่อยจะกดแชร์ออกไปกัน
ด้วยความว่านั่งรอเราก็เข้าใจ
ฮะ
ได้ครบทุกอย่างแค่ลูกชิ้นปลากาย หมู ที่ทำเป็นหมูหมัก
เข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
กับที่ว่าไม่ตรงปกเรื่อง
นะ
เราได้กิน
เอาติดต่อดูดวงหลังไมค์กันได้ตามนี้ ที่ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์
ใช่แล้วพอ
Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID รายโอสิริ15ตามนี้
หน้าบ้านเขาก็ เพื่อที่ว่าเราจะได้เตรียมไปแล้วเขาก็จำยอดเงินไม่ได้
นะแล้วผมนะ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยม
อันนี้คือเป็น
เบอร์โทร 0849266658 ID ราย
มาหรอกครับ
AJTOP16 นะตามนี้นะ
เราก็เลยบอกว่าโอเคยอดเงินเท่าไหร่
เข้ามากันได้นะดูที่คำว่าสด
ว่ายอดเงินเท่าไหร่ปรากฏว่ายอดเงินเนี่ย
ถ้ายังมีคำว่าสดแป๊ผมยังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแป๊ผมไม่ได้อยู่นะ
แล้วก็
จะถามก็ถามตอนที่มีคำว่าสด
คือเราก็เลยถามเขาไปว่าเขาก็ตอบกลับมาว่าเราถามเขาไปว่าสรุปแล้วมันได้ครบไหมเพราะในแอปที่เราเห็นน่ะมันไม่ได้มีผัด หน่อไม้นะมันไม่ได้มีหมูกระเทียมนะ เออ ซึ่งเขาก็บอกกลับมาว่ามันได้ครบพี่แต่ว่าอีกสองอันอ่ะมันแยก
เสร็จแล้วเหรอ
แยก
ยังเลย
เราก็เลยถามว่าเฮ้ยน้องพี่ถามน้องจริงๆนะน้องซื้อร้านไหนพี่
เพิ่งแชร์ไปเมื่อกี้เพิ่งแชร์ให้อ่ะ
นี่ไงก็ยังอยู่เลยเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลยแต่ไม่มีคนเข้ามาถาม
จริงระหว่างผักผลไม้กับ ที่เราไม่ปลอดภัยแล้วอาหารที่เราได้รับสะอาดหรือเปล่าเราขายดี
บอกให้แชร์ออกไป
เราก็เลย
คนละ 9,999 แชร์
บอกว่าซื้อใกล้ๆร้านแรกที่ปิดอะใต้สะพานลอยเขาว่าอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเขาบอกว่าถุงละ100สองถุงก็200ซึ่งเราไม่ได้ตกใจราคานะเพราะว่าถ้าเป็นร้านที่ไม่ปิดประมาณเนี้ย
ที่ทางนี้ตกใจหลักๆคือว่าทำไมไม่แจ้งแต่แรกด้วยแล้วทำไม
ทำไมไม่แจ้ง
ส่งร่างเอาของแบบเนี้ย
คือมัน
มาให้เรา
คือทำไมเขาต้องคิดแทนเราหลายๆอย่างแล้วเราคิดแทนแล้วเราก็มีหน้าที่แค่รับทราบแล้วเราต้องเอาเหรอเราถามคุณทุกคนว่าคุณได้ทราบที่มาของแหล่งอาหารจริงๆว่าเขาซื้อจากไหนมาให้คุณ
คือทางนี้ลูกยังเล็กด้วยนะต้องเรียนแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
เอาเข้ามา
เราเคยสั่งอาหารกันจะทราบว่าเขาก็ต้องโทร recheck
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
กระทั่งว่าตอนในตั้งแต่ที่ปิด
นะ
แล้วยังไงต่อ
เหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่แล้ว
เสร็จปุ๊บเราก็เลย
ใคร
เขาว่า
จะถามอะไรก็กดแชร์ออกไป
เราก็เลยถามว่าเอาถามจริงๆซื้อที่ไหนเขาก็เราก็ซื้อที่ใต้สะพาน
แล้ว ใครจะถามอะไรก็แชร์ออกไป
เขาเลยบอกว่า
เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
เอาไงพี่เอางี้ พี่อะไม่ต้องรับกับข้าวสองถุงอะพี่รับแต่ก๋วยเตี๋ยวสามกับข้าวราดหกอะประมาณว่าพี่ไม่ต้องรับพวกอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่น้องน้องซื้อมาแล้วพี่รับได้พี่ก็กินได้ประมาณว่าเราก็จะบอกเราก็จะ
แชร์แล้วค่ะตูน
ซื้อมาแล้วพี่รับได้แต่พี่ต้อง
งานที่สมัครไว้จะได้ไหม
นะคือเขาไม่ใจเย็นที่จะฟัง
มีโอกาสได้นะตูนนะ
ของตรงนั้นแล้วเขาจะรับไปเองแล้วเขาก็พูดว่า
มา
ไม่ส่งแล้วแดกเองแล้วเขาก็วางสายไป
เอาละหมดเวลาผมละดรีครีม ความรักคนที่คบอยู่รักเราไหมไพ่ออกมาดีเขารักเรามีเมตตามหานิยม นะดรีม นะ ไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับนะ